แกะกล่องกับเจ้าตัว POCO M7 Pro 5G กับมือถืองบไม่เกิน 5,000 พิกัดในการสั่งที่ตะกร้าสินค้านะครับ มาดูว่าในการแกะกล่องกับสี green กับรุ่นความจุ base model แรม8กิกบวกเพิ่ม8กิกเป็น16กิกกับความจุ 256กิกนะครับผม อันนี้คือแกะออกมาเขียนว่า POCO เลยครับผม ด้านหน้าของตัวเครื่องเป็นกล่องในการใส่เคส ซึ่งมีเคสให้เราผมตัวนี้ซึ่งเป็นเคสสีดำเป็นเคสยางผมให้เรามา ก็ถือว่าตัว Xiaomi ให้มาก็ถือว่าจัดเต็มจริงนะครับ นี่อันนี้คือตัวเคสผมที่ให้เรามา แล้วก็เปิดออกมาก็จะเจอตัวเครื่องเขียนว่า POCO M7 Pro 5G กับ CPU ให้มาคือ Dimensity 7025 Ultra กับแบตให้มา 5,110 มิลลิแอมพร้อมด้วย fast charge 45 วัตต์นะครับผมตัวนี้ ซึ่งพีทำการเปิดเครื่องมาแล้วบอกเลยตัวนี้ให้มาถือว่าหน้าจอสีสันสวยจริง กับหน้าจอ Full HD Plus นะครับผมกับตัวนี้หน้าจอ 110 Hz หน้าจอ AMOLED สู้แสง 2,100 นินผม กับตัวนี้บอกเลยว่าตัวนี่ครับผมสายชาร์จหัวชาร์จให้เรามาเรียบร้อย เป็นตัวที่ support 45 วัตต์ แล้วก็หน้าจอให้มาสีสันสวยจริงครับ กับตัวเครื่องในการดีไซน์ถือว่ามีความสวยงามจริงครับ ตัวนี้อันนี้พีขอชื่นชมในการดีไซน์ของตัวเครื่องถือว่าทำออกมาได้ดูดีจริงครับ นี่บอกเลยว่าเก็บ detail ได้อย่างลงตัวจริง พร้อมด้วยกล้องหลังให้มา 50 ล้านเป็นเลนส์ของ Sony IMX882 มีการสั่น OIS ด้วยผม แล้วก็ให้มากับตัวกล้องหน้าแบบตัวเจาะรู 20 ล้านก็ถือว่าสเปคให้มาจัดเต็มมากลำโพงคู่ Dolby นะผม Atmos มีตัว IR หรือว่า Remote Control ด้วย ถือว่าดีไซน์ทำออกมาได้อย่างลงตัวจริง ซึ่งพีชอบในการดีไซน์ของตัวนี้จริงครับผม บอกเลยว่าผิวสัมผัส body ถือว่า Xiaomi และ POCO ทำออกมาได้ perfect มากเลยครับผม นี่ครับผมเป็นการแกะกล่องที่รู้สึกว่า happy มากกับตัว POCO M7 Pro 5G ในปีนี้บอกเลยว่าสเปคให้มาเพียงพอมาก เล่นเกมสบายหายห่วง ถ่ายรูปสวยมีความคมชัด CPU แรงใช้งานทั่วไปถือว่าสบายพร้อมด้วยแบตที่อึดจริงครับ แล้วก็ลำโพงเสียงดังฟังชัดหน่อยกับตัว POCO M7 Pro 5G ตัวนี้เลยนะครับ ในการแกะกล่องถือว่าจัดเต็มมากคุ้มจริงครับ